คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกม Wild Bandito นะครับ เราอยู่ที่ Jack เก้าเก้าแปด นะครับ ก็มีงบเข้ามาที่ สองพันห้าร้อย ครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่ม bet ห้าสิบ แล้วกันครับ auto สามสิบ รอบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะทำเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ เกมนี้ bet สูงสุดก็คืออั้นได้แค่ สี่ร้อย นะครับ ปาโอเคได้อยู่ครับผมได้มาที่ สามร้อยสอง นะฮะ เกมนี้ก็ scatter ลง สาม ตัวนะครับ หมุนฟรี สิบสอง รอบนะครับ หมุนเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเกมที่ scatter ลงค่อนข้างยากมากนะครับ แต่เขาบอกว่าไวมาดีนะครับ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ <laughs> ผมเล่นอาจจะมาไม่ดีก็ได้นะครับ วันนี้ถ้าไม่ได้เข้า scatter ก็ถ้ามันปั่นได้กำไรผมก็จะพอแล้วเหมือนกันนะครับโอเค ได้มาที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง นะครับ ดันไปกันต่อนะครับ ตอนนี้ auto เหลือที่ ยี่สิบ รอบนะครับ มาดูว่า สามสิบ รอบมันจะมาสักรอบหรือเปล่านะ ถ้าไม่มาก็คือหน่วงจริงๆนะครับ มายากจริงๆนะครับอ้าว เอาละครับ เอาละครับ ดอกนี้ โอ้โห ไม่มานะครับมา บึ้มไป โอเค ร้อยยี่สิบ จัดหน่อยเพื่อน เออ สวย โอเค ได้มาที่ สี่ร้อยสามสิบ นะครับอ้าว ดอกนี้จะมาหรือเปล่านะ ผมว่าไม่น่าจะมานะครับ โอเค รู้เรื่องครับผม ตอนนี้ออโต้เหลือที่สี่รอบนะครับ โอเคไม่มานะครับไปเดี๋ยวผมลองกดปั่นเอาเองดูนะฮะเผื่อมันจะมานะฮะ เอาเบ็ดสองร้อยดีกว่านะครับ ลองเล่นเบ็ดหนักไปเลยนะ บางทีเล่นเบ็ดแพงมาอาจจะมาก็ได้นะครับ ของแบบนี้มันไม่แน่ไม่นอนนะฮะ โอเคสวยเพื่อนบึ้มบึ้มไม่มานะครับ ได้มาที่หกร้อยเก้าสิบนะฮะ อ้าวดอกนี้สวยครับผม สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ เอาว่ะ โอเค ตอนนี้ทุนผมขึ้นมาประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะครับ จัดออโต้สัก สามสิบ รอบดูนะ ถ้ารอบนี้ไม่ได้ผมก็จะพอแล้วกันนะครับ มา เอาหน่อยเพื่อน โอ้โห เลยไปเฉยครับผม มายังมีโอกาสได้ลุ้นนะครับ มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า โอ้โห อะไรวะ เนี่ยถ้ามันมาเบสสองร้อยสักครั้งเนี่ยผมก็ดีใจแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่เข้ายากจริงๆนะครับ โอเค มา เบิ่มไปดิครับผม อ้าว ดอกนี้จัดไปนะฮะ ห้าพันหกร้อยสี่สิบ นะครับ โอเค พอได้อยู่นะครับ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ครับผม ดอกนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ ไป ตอนนี้ทุนขึ้นมาประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ออโต้เหลือที่ สิบ รอบนะครับ อ่า จัดไปครับผม โอ้โห ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ โอเค สามพันหกร้อยหกสิบ นะครับ ตอนนี้ไม่หวังกับ free spin แล้วนะฮะ แตกนอกก็เอานะครับ โอ้โห รวมๆแล้วผมกด auto มาประมาณ หกสิบ รอบนะฮะ scatter ก็ยังไม่เข้าสักรอบนะครับ ตอนแรกผมว่าหมด auto นี้ก็จะพอนะ แต่ว่าเอาอีกสักตั้งก็พอนะ <laughs> ว่าจะปั้นให้มันถึงหมื่นแล้วกันนะครับ ไป เปิดอีกสิบรอบนะฮะ ใช้ bet สองร้อยเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผมอยากรู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันลงยากแบบนี้เวลาเข้าแล้วมันจะฟรีเกลือหรือเปล่านะ มา จะมาหรือเปล่านะครับ สองตัวมาแล้ว เบิ่ม เบิ่ม อื้อหือ ไม่มานะครับ อ้าว ดอกนี้ได้อยู่ครับผม สองพันสองร้อยสี่สิบ นะครับ จัดไปมาเดี๋ยวผมลองเล่นเบ็ดสี่ร้อยดูแล้วกันนะครับ มาดูว่ามันจะมาหรือเปล่านะ ออโต้สิบรอบเหมือนเดิมนะครับ โอเค ดอกนี้ หกพันสี่ร้อย ครับผม เอาว่ะ เอาว่ะ โอ้โห จบ auto นี้พอได้พอเลยนะครับ ตอนนี้ผมไม่หวังแล้วนะ <laughs> scatter นะครับ ไม่มาไม่เป็นไรนะครับโอเคครับผม เอาเป็นว่าพอเลยแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ทุนผมขึ้นมาประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ โอ้โห เล่นต่อก็ไม่รู้ว่ามันจะดูดคืนหรือเปล่านะ ถ้าตามหา scatter ก็คงจะหมดตัวนะครับ ผมว่าลงยากเกินนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ